สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะเกิดอะไรขึ้นบ้านป้าอ้วนเนาะตายนะคะไปเลย ไปนะคะ ก็เขาโซเลอะไรกันนะคะ ไปไปดูกันโซเลอะไรกันโอ้โหเรามาดูวันนี้อัปเดตเมื่อคืนนี้มืดทำจนมืดค่ำนะคะทำจนแบบ มืดตื้อตื้อ
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็
ปิดมองได้มันนี่ไฟที่เจ้า
นี่นะคะ
นี่นะคะก็
ต่อไหมล่ะ
คือ
อันนี้มันก็สิถอดออกมาใส่เห็ดมันคือ
ฝักฝักบัว เลิศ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 
มาดูฝักเบิ้งฝัก
เปิดพัดลม
บัวบู
อืม
บักใหญ่
เอา
เดี๋ยวเอาบันไดอยู่
ยังมาแล้ว
เดี๋ยวคอยซื้อมาตั้งพื้นแล้ว
นี่นะคะอ่าง ชอบนำเสนออ่าง
เมื่อคืนก็ทำจนดึกก็ทำอะไร
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมหรือยังนี่
หืม
เสร็จแล้วเหลือติดกระจกนี่
อ๋อ
หืม
เหลือแต่กระจก
แล้วตรงนี้ก็จะไปใส่ม่าน
เนาะ
เมื่อคืนทำจนดึก
ใส่ผ้าม่านแหล้วเนาะ
ฮะ
อ๋อใส่ผ้าม่าน
เออมันก็นี่เด้มันเก็บตัวนี้ไง
หายา ไหนเก็บตัวไหน
เมื่อคืนเนี่ยหมอมันทำเมื่อคืนเนี่ยอ๋อ
มาปิดช่องนี้ไงมันเหลือนิดนี่มัน
อ่าง อ่างไม้ป้าอ้วน
อ๋อปิดช่อง
อ๋อนี่คือช่องนี้
แล้วก็ฝ้าแผ่นนี้
นี่ไงไฟ
อ๋อแต่มันทำละเอียดเนาะ
เสร็จแล้ว
ละเอียด
เรียบร้อยแล้วก็
ตรงตรงไหนที่ป้าบอกให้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 
นี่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 
กันน้ำ
ธรณี
ธรณีประตู
ตรงนี้บอก
ธรณีประตู
ธรณีประตู
ก็ทำแล้วนี่
ก็เสร็จหมดแล้วไง
ก็นี่เลยไง
อ๋อทำที่กั้นเรียบร้อย
คือสวยงาม
แล้วเดี๋ยวสันก็จะมาเก็บเครื่องมือช่างแล้วค่ะมันก็จะล้างเครื่อง
ค่อยละบลูแล้วค่อยเราหมุนจิ้วๆแล้วค่อยว่าเขาเปิดแอร์นี่
เสียงพัดลม
ธรณี
ทำแล้ว
อ๋อเปิดพัดลมหมด
เออเสร็จแล้ว
ประตู
เลย
คือว่าถ้าเราอาบน้ำ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวจ่ายตังค์
ไม่ให้น้ำมันไหล
เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวจ่ายตังค์โอเคโอเคโอเค
จกมา จกมา
ดูแลดูแล
ตะพายตะพายมาเอาก็ตังค์นะเนี่ยวันเนี้ยกระเป๋าอะ
เออจะพายมาเอากระตังเดี๋ยวให้ตังค์ไปกินปีใหม่นะ
นี่ไง
เดี๋ยว
เออ
กระเป๋ามาใส่ตังค์เห็นไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนจะเอาตังค์ให้ลือไปกินปีใหม่นะ
เอ อ ต้องมีพิเศษด้วยนะ
ไม่ไม่ยานแก็บกองไหนก็ไม่ไม่เห็น
ลำโพง โอ้ยมาบ้านข่อยเก็บจนจะเรียบร้อยแล้วมันนี่ข่อย
ไม่ใช่เมื่อวานเจอกันตลาดอ่ะ
ฮะ
กลับตอนไหนทำไมไม่เห็น
เอาซื้ออันย่ำแหนมแล้วก็เมื่อเลย
เออ
เออ
เมื่อเลยต้นสีมืดเนาะ
ไปเลาะดูผักต่อ
เนี่ย
ไปเลาะดูผักต่อสิ
ไป
หายากค่อยแล้วว่า
นี่ถ้าเกิดพระอ้วนอยู่กับพระอ้วนจะนั่งอยู่ตรงนั้นพระอ้วนนะ
นะคะดู
ใช่นั่งตรงนี้
นะคะผัก
เดี๋ยววัน
บรรยากาศ
เดี๋ยววันนี้ป้าที่บ้านจะมาปลูกไอ้ไอ้ไอ้มาถอนไอ้เนี่ยไปปลูก
ถอนอะไร
บรรยากาศบ้านป้าอ้วนพี่น้อง
ผักคะน้า
สาระแหน่นี่เด้อนี่ย่านี่
เอ้ยลมดีครับ
สาระแหน่ต้นหอมมาเลยนี่สำรวจตัวตาไว้ก่อน
มันไม่ใช่
คะน้า
นี่ถ้าเราทำยำเราก็มามาหลิเอาใบได้
อืม
ใช่เด็ด
อืม
แล้วแล้วเอาไปทำยำ
เอา
อ่าใช่
ถ้าถ้าเราเด็ดแล้วมันจะรีบ
อุ้ย นี่ ย่าเอาไปกินได้แล้วมันใหญ่แล้วของของประเทศบ้านนี่
เมื่อวานค่อยเอาไปผัดข้าวไง
โอ้ยเบิ่ง
ป้าในบ้านเขามาเด็ด
นี่ไง
นี่แน่
นี่ไงคะน้า
เดี๋ยวแหละวันนี้จะเอาไปปลูกอยู่คะน้า
เออเนี่ยมาลกเอา
โอ้ยบักพริกอีกแล้ว
นิดเดียว
อืม
เก็บนั่นแม่พริกนะ
โอ้ผักกาดขาวผักกาดขาว
นี่ โอ
อืม
เก็บพริกไปอันนั้นละแม่
้
ผักกาดขาวพอลวกแล้ว
บอบอบอมันมันมันยังเขียวอยู่
นั่นก็พอลวกแล้วน่ะ
กวางตุ้ง
อันนี้นี่นี่
ไว้
กวางตุ้งเอาไว้ก่อนกินของย่าก่อนของย่าใหญ่กว่านี้อีก
ดอกมันก็ได้
กินแล้วนี่
อีกหน่อยมันก็เป็นดอกแล้วนี่
อืม
นี่นะ
โอ้เก็บพริกเก็บพริก
ผักแพรว
อืม
ใช้กินคุณหลายๆเลย อันนี้มันงาม
นี่ ก่อนค่อยจะปลูกนะค่อยเอาเอาปุ๋ยมาใส่กระสอบหนึ่งเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
อันนี้นะ
อืมเห็นไหม
โอ้มะเขือ
อืม มะเขือ
ว้า
มะเขือหลง
อ๋อนี่นี่นี่
โอ้
มันแก่แล้ว
อาดมันคือดอกแท้
หน่วยใหญ่กัก
แก่แล้วแต่ว่าอู้เป็นดอกเต็มเลยนี่
ย่า
เก็บแม่
เลิศ
ย่านี่ไงที่เขาลอกเอา
เก็บแม่
นั่นนั่นนั่น
ออกมาเนี่ย
เก็บเลยเก็บไป
เนี่ย
ลายลูกเลยนั่น
กินเลยมันจะแขกมันจะอันนั้นนะ
เอาไปกินกับหยัง
อืมเก็บเลยเก็บเลยเราเอาเรามีน้ำ
นี่นะมันจะแก่มันจะแก่
ป่นปลาท
พริกไงู
เอาทำไม
เรามีน้ำพริกไง
ดึงเอาดึงเอาเอา
เออเออมา
เก็บใส่
มามามา
มาเราดึง
กระเป๋าแย่
ขานะ
มาที่ดึงเอา
เก็บใส่กระเป๋าไม่มาดูเฉยๆเด้อป้าอ้วนเด้อ
อืม
นี่ขอหน่อยนะ
คนเก็บ
มันอยู่ตั้งแต่พ่ออ้วนเห็นแล้วลูกอันเนี้ยมันเห็นนานแล้ว
คะ
มันเป็นดกอยู่เนาะ
อืม มันดก ค่อยไม่ได้ใส่ปุ๋ยปีที่แล้วค่อยใส่ปุ๋ยอู้เก็บเยอะมาก
ลูกเบลเลอร์เลย
โอ้
เลิศเลิศมาก
นี่แหละโอ้ถ้ามีสองสามต้นนี่เนาะ
อืม
เมื่อก่อนนะเราไม่ได้
ยังไม่หมดนะน่ะเห็นไหม
กินไม่หวาดไม่ไหวได้หน่อย
ซื้อ เมื่อก่อนนะเราไม่ได้ซื้อเรามาพากันมาเก็บนี่แหละ
อืมก่อนเราใส่ปุ๋ยไง นักเก็บต้อง
โอ้จ้ะ
นี่นะค่อยจะเอา
นี่ก็มาเคลียร์เสร็จแล้วเมื่อวาน
กวางตุ้ง
เรียบร้อยแล้ว
แล้วค่อยจะมาถอนคะน้าไปปลูกอีก
ก็ประมาณนี้ค่ะ
อืมคะน้าเนี่ย งาม
พอแล้วนะย่า
พอแล้ว
จึ๊บ
เออพอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดโป๊กให้กันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของย่าต้องของย่าแคปหน้าจอไม่ได้
ไปให้เจ้าเห็ดโป๊กไป
ฮะ
ที่
พริกพริกอีนี่
ไปทางบ้านทำป้าปากกว้างๆให้แกหน่อย
ได้แล้วก็ไป
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวไปลงคลิปเสร็จก่อนก็จะมาทำความสะอาด
เออ จะเอาไปใส่โป๊กป่านนี้
ใส่ใส่วันนี้ก็ตาประดาเอาภาษาก
เนี่ย เดี๋ยวค่อยจะเอาคะน้าไปปลูก
โอ้ยน้อยน้อยก็เอาจนเบิดบาทแต่นี่ฮะ
อ่าเอาโลด
อืม
อันนี้นะปลูกหลายแท้บ่เทื่อต้นใหญ่เฮ็ดแนวใด
ฮะ
ต้นเดียวกับพอแห้งแล้วในกระถาง
<laughs>
อันนี้สามสี่ต้นเลย
แต่ไอ้ไอเนี้ยเขาซื้อมาแต่ไอเนี้ยป้าดาเอามาจากบ้านแกเอามาปลูก
ลงคลิปร้านกาแฟนี่สวยนี่
อืม
และถ้าถ้าเรามากินเราเด็ด
เพื่อเลือกอันนี้นะ อะไรเนี่ยอันนี้นะ
มันก็จะแตก
อืมมันไม่ตายง่ายต้นอันนี้อยู่นาน
กระสอบเลยกระสอบ
อืมอืมนี่ไงป้าดาแกก็เอามาปลูกอยู่ข้าง
มาก เออนั่นแหละมันอยู่
ก็เลย
ๆงาม
เรื่อยๆได้นี่
เก็บไปกิน
เวลาเรามากินเราก็เด็ดเอา
อืม
ป้าที่บ้านในตีนเจ้าน่ะ
ฮะ
คะน้าน่ะ
ทำไมเมื่อวานเราค่อยกระเด็ดไปเท่านี้จะค่อยเอาไปผัดข้าวอะนะ
อืมใส่ไง
อืม ไป
ไปลงที่ร้าน
ได้แล้วก็ไป
เออ นี่นะคะ
ได้แล้วก็ไปอู้ยสะออนดอก
ดินปลูก
แต่จะสี่นะแต่เก้าในที่
อนุวัตไว้อ้าวปุ๊ พี่นวัดไปทำดินขายแล้วเหรอ ดินปลูกอนุวัต ได้ไงดินเนี่ยนะ ไปถุงดินเนี่ยนะ
ยืดชอบกินข้าวหน่อไม้
นะ ไป ภาษาได้อะไรกินวันเนี้ย
วันนี้ไม่ได้ห่อมา
รู้แล้วที่บ้านทำอะไรกิน
ทำอะไรล่ะ
อืมนี่นะคะต้นวาสนาปลูกสิบปีมันมีดอกนะ ภาษา ใบมันหรือหรือลูกมันเนี่ย
มันตายแล้วต้นนี้น่ะ
เหรอ
เออ
อืม
ตายแล้ว มันมันคือต้นธรรมชาติเด้ต้นปลูกเด้นี่ลำต้นไม้
อืม
ตายเรียบร้อยแล้ว ต้นซื้อมาซื้อเงินเฉยๆนี่
ตุบตุบตุบ อ้าว เอ๊ะแดงหนานี่นะปาดเนี่ย มันมีสองสั้นสามสั้นนะพี่ ดอกแดงแดงฮะ อันนี้นะคะดอกแดงมาก ปู ปูปูหายตี รีวิว มาจากบ้านป้าอ้วนนะคะตอนนี้เราก็จะไปทำความสะอาดอยู่ที่ศาลาจำลองนะตี นะกำลังเดินไปพอดี อันนี้ก็ ยังไม่เก็บนะพี่ สวยๆนะพี่ ทำความสะอาดศาลาจำลอง เมื่อวานนี้เราก็ให้ น้ำ ต้น คอสมอสแล้วนะคะ เสียงผึ้งก็ยังดังอยู่นะ เช้านี้ก็วันอาทิตย์นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย นี่นะสิ ต้นนี้ก็กำลังออก ยอดสวยเลยค่ะสวยมากเป็นมันๆเลื่อมๆนะสิ ไป นี่บรรยากาศดีดี อยู่ในสวนหย่อม นี่ฮะ ก็มีดอกไม้หลายๆชนิดนะคะ สวยมาก ไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ จะเป็นเฟื่องฟ้านะออกดอกในสวนหย่อม